อ๋อ ทุกคนอมยารอน้ำ เร็วๆเดี๋ยวละลาย ไม่กล้ากินยกขวดนะคะ ขวดใหญ่ เผื่อน้องจะกินด้วย โอ้นางนั่งนิ่งเลย พอดีอะยาละลายในปาก น้องข้างกัดหนาว คืนนี้นอนไม่เลยค่ะ วิวนะคะวิว ชิวๆกันไป ชิวๆกันไปนะคะ ริมทะเล เร็วๆหอย ยาเริ่มละลายแล้วเร็วๆ รอ โอ้โหใจเย็นตึ๊บ ยังไม่กล้าเกินนะนุ่นต้องกินยาแก้อักเสบนะคะ เพราะว่าเมื่อวานกินอาหารทะเล เสร็จแล้วมีอาการบวมเล็กน้อยนะคะ ก็เลยต้องไปซื้อยาแก้อักเสบ มากิน กินยาแก้อักเสบ ยาแก้อักเสบอะแค่90ค่าจ้างไปซื้ออะ200ให้ทิปเขาอีก100ยาแก้อักเสบอันนี้มีค่าประมาณ390ว่าจะกินแผงเดียวพอดีเขาบอกว่ามันต้องกินสอง อ้าวเธอน้ำอ่ะ
ยังไม่มากินเลย
ละลายแล้วไม่เอาอ่ะ
กินเลยกินเลย
ต้องฉันยกแล้ว โอ้โหจังไร ทำกันมาได้ นางทำอ่ะดูวิวต่อค่ะ สนใจมากเลยอันโน้นอะ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็ติดลูกแล้วทุกคน นี่ติดลูกแล้วติดลูกแล้ว สอยเลยดีไหมเนี่ย ดู นี่ สองเครือเลย สอยดีไหมทุกคนสอยดีไหม จากลูกละ160จะกลายเป็นลูกละ 16,000นะคะ ชิลมาก